มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุคเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีหลังร่วมจัดงานแฟชั่นที่ปารีสฝรั่งเศส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ แบรนด์แฟชั่นสิริวัณณวรีนารี ทรงจัดงานแสดงแฟชั่นพรีเซนเทชันเปิดตัวคอลเลกชันเสื้อผ้าสำเร็จรูปประจำฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ของแบรนด์ เพื่อจัดแสดงในช่วง ปารีสแฟชั่นวีค ณ โรงแรมริตซ์ปารีสที่ประเทศฝรั่งเศสที่ผ่านมาค่ะ โดยมีแขกรับเชิญพิเศษเข้าร่วมงานในการจัดแสดงคอลเลกชันมากมาย ผลงานเสื้อผ้าคอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี้คือความหมายที่ชัดเจน สง่างาม เปี่ยมเสน่ห์ในแบบของผู้หญิงของสิริวัณณวรีนารี ผู้มีความเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งท้าทายและก็อิสระเสรี อีกทั้งเติมความสมบูรณ์แบบให้ครบครันด้วยกระเป๋าถือรองเท้า เครื่องประดับแล้วก็แว่นตากันแดดด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ